สริมอักษรา อะไรนามสกุลอะไร อักษรานุเคราะห์
ครับ
สวงเป็นเพื่อนกัน สวงเขาเป็นศิษย์วัด
เทพศิรินทร์ เทพศิรินทร์
เทพศิรินทร์เนี่ย เขาก็เคยบวชที่นั่นเขาก็เลยพอรู้จัก
ท่านเจ้าคุณ
เจ้าคุณนอนิดหน่อยเขาก็รับอาสาพาไป ไปถึงก็ ทำไงจะได้พบ จะได้คุย กับท่านเจ้าคุณนอ นะมาได้จะได้พบแล้วจะมาก็มาดูแต่ตึกมาดูแต่กุฏิท่านสองชั้นท่านอยู่ชั้นบน อาตมาก็เดี๋ยว อาตมาก็ทำของอาตมา ท่านเจ้าคุณนอก็เปิดหน้าต่างพวกท่านอยู่ชั้นสอง มาคุณสวงตกใจ เฮ้ย ทำไม อาตมาก็ไม่ได้อธิบายไงแล้วเขาก็สะดุดจิตของเขาตอนนั้นเองเขาก็ยังไม่ได้ถามตอนนั้นหรอกว่าทำยังไงให้เจ้าคุณนอเปิดหน้าต่างเข้ามามาถามว่ามาทำไม มาพูดกับอาตมา อยากมากราบคารวะกราบคารวะที่บ้านก็ได้ ก็อยากจะมาคุยธรรมะกับท่าน พระไตรปิฎกก็อ่านเอาจากพระไตรปิฎกก็ได้ จะปิดประตูทางนั้นเลย แต่แล้วอาตมาก็บอกอาตมาได้ยินกิตติศัพท์ท่าน นะก็อยากจะมาคารวะอาตมาปฏิบัติธรรมอาตมาเป็นฆราวาสอยู่ พูดไปพอสมควรท่านฟังแล้วก็บอกรอเดี๋ยวท่านก็ลงมาจากข้างล่างลงมาชั้นหนึ่ง เปิดหน้าต่าง ท่านก็อยู่ข้างในอาตมาก็อยู่ข้างนอก คุยกันเป็นชั่วโมง คุยธรรมะกัน สุดท้ายก็ ลากลับ ขอให้บรรลุนิพพานไวๆนะ สวงเขาก็งงอะไรวะ พระมา
อวยพร
อวยพรให้ฆราวาสบรรลุนิพพาน
คารวาส นิพพาน
มันจะไง ต่อมาคุณไพจิตรดีไทเกิล หลวงปู่มั่นท่านฝึกทั้งสมถะและวิปัสสนา
ที่ทำยังไงดีถึงจะไปฮะ
หลวงปู่มั่นจิตไม่บริสุทธิ์และอ่อนแอตรงไหน ท่านสมณะกล่าวแต่อักขระ อาตมาใช้อักขระมาสื่อใช้พยัญชนะมาสื่อ ไม่ใช่กล่าวแต่อักขระอาตมานี่แหละมีสอง
ก็ไม่เป็นไรละท่านสมณะช่วยอินเสิร์ตแทน
แต่พวกท่านเหล่านั้นน่ะไม่มีอักขระ สู้อาตมาได้ สภาวะก็ผิดเพี้ยน อาจารย์มั่นก็ดีมหาบัวหรือนั่งดับตาสายดับตาเพี้ยนทั้งนั้น นะ สภาวะธรรมอย่างไรนอท่านเก่งอักขระ แต่สภาวะท่านเป็นอย่างไรน่าจะสอนให้ทำอย่างไร อาตมาสอนให้ทำอย่างไรพวกคุณ เข้าใจไหม เอามาทำไหม สำเร็จไหม ตามลำดับ นะ สอนให้ทำอย่างไรอย่างหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านป่วยก็อัดเทปสอน และให้เห็นสภาวะธรรมได้ด้วย สภาวะธรรมตัวตนบุคคลละเขาสภาวะสมมุติสัจจะออกนอกเรื่องนอกราวไปเลยเป็นโลกียะ เป็นพวกเทวนิยม นะเป็นพวกทิพย์ทั้งหลายแหล่นั่นแหละ เช่นสุขวิปัสสโกสุขวิปัสสโกเตวิชโชเป็นต้น ขอบอกว่าใน พระไตรปิฎกหรือในคำสอนพระเจ้าไม่เคยแบ่ง พระอรหันต์เป็นสุขวิปัสสโกเตวิชโชยะ ชาติอภิญโย อะไรพวกนี้ไม่มี เป็นความคิดของ
สมเด็จ
พุทธโฆษาจารย์
ชาวอินเดีย
พระพุทธโฆษาจารย์ที่เขียนวิสุทธิมรรคเนี่ย คิดแล้วจะไปเอาจากอื่นมาหรือว่าท่านก็คิดเองก็ตาม มันมีอยู่ในวิสุทธิมรรคหนังสือวิสุทธิมรรคแล้วเอามาเรียงกันอยู่ในนี้ ไม่ใช่ของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่ ของพระพุทธเจ้าจะว่าไปแล้ว นะ เขามีอรหันต์อะไรมั่งสุขวิปัสสโกเทวิโจช
สุข วิสโก ชาพิญโยแล้วก็ปฏิปฏิสัม
ละพิญโย
จตุปฏิสัมครับ
สี่อย่างเนาะปฏิสัพพิทัปปโต
ครับ
หนึ่ง
สุขวิปัสสโก
สุขวิปัสสโกเขาก็ไปแปลความหมายว่าเป็นบรรลุอรหันต์ด้วยการไม่มีทั้งฌานไม่มีทั้งฤทธิ์ไม่มีทั้งอำนาจอะไรเลย
แห้ง แห้ง
เรียนรู้อย่างอนุสาสนีปาฏิหาริย์ เอาคำสอนพระเจ้ามาปฏิบัติอย่างถูกต้องสมาธิแล้วก็บรรลุธรรม อันนี้ เข้าท่า แต่ทางนี้มองกันพวกนี้จะมองว่าไอ้นี่ขี้เก้ที่สุด กะโลโทที่สุดเป็นอรหันต์กะโลโทที่สุดไม่มี
เตวิชโช
ฌาน
ไม่มีอภิญญา
ไม่มีฌานลาภีไม่มี
อภิญญา
ฌาน ฌานเขาจะต้องหลับตา ฌานเขาจะต้องได้เป็นฌานวิสัยแบบโลกียะนั่งหลับตาแล้วก็ จิตสงบอะไรนะ ไม่มี ฌานลาภีไม่มี
ไม่มีอภิญญา
อภิญญา
แต่มันแตะแล้วมันไม่ทำงาน
นะไม่มีความเก่ง ในทางอะไรก็แล้วแต่จะเป็นฤทธิเดชจะเป็นอาเทศนาปาฏิหาริย์อะไรไม่มี นะมีแต่อนุสาสนีปาฏิหาริย์แบบ สุขวิปัสสโก
สุขวิปัสสโก
ห้ายิ่งเป็นความเฉลียวฉลาด ปฏิสัมพิทัปปโตยิ่งไม่มีใหญ่เลย สุขวิปัสสโกนี่แหละมี ปฏิสัมพิทัปปโต เป็นผู้มีปฏิภาณไหวพริบที่แคล้วคล่องว่องไว ขออภัยเหมือนโพธิรักษ์นี่แหละ แล้วทีนี้แวะไปถึง อภิญญาและฌานลาภี ฌานลาภีอาตมาก็มี คืออะไรฌานอย่างที่คุณหมาย คือฌานแบบโลกียะ หลับตาเป็นฌาน อาตมาก็ทำมา8 ปี เล่นทั้งไสยศาสตร์ทั้งหลับตาทำฌานทำสมาธิ8 ปีตั้งแต่เป็นฆราวาส อาตมามาบวชนี่ไม่ได้ทำหรอกอย่างนั้นนะเพราะมันเข้าใจแล้วมันเป็นโลกีมันเป็นเรื่องเลอะเทอะ นะ เพราะฉะนั้นจะทำฌานแบบนั้น หรือจะมีอภิญญาแบบนั้น อาตมามีอภิญญาเก่งๆแบบฤทธิเดชอิทธิเดช อาเทศนาอะไรเนี่ย มี คน สมาชิกคนไข้ถือคนไข้มา คนนี้อย่างนั้นคนนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างรู้ อะไรต่างๆนานา
ผมขอเสริมแป๊บหนึ่งได้ไหมครับ
อาเทศนา นะ
ตอนที่พ่อท่านเป็นฆราวาสที่ไปส่งจิตไปหาท่านเจ้าคุณ อะไรที่ท่านไม่ค่อยรับแขกอ่ะ
คุณนอ
เจ้าคุณนอ
อันนั้นก็หมายถึงว่าเป็นวิชาของพระท่านใช่ไหมครับ
ใช่
ก็มีพยานหลักฐานบุคคลอยู่
มีไงเล่า
ครับผม
อาตมามี
ครับ
จะใช้อย่างนั้นก็ได้ แต่มันไม่ใช่ไปใช้พร่ำเพรื่ออวด คนนั้นคนนี้ไม่ใช่อาตมาใช้เพราะจำเป็น
ครับ
โอ้เรื่องนี้ไม่มีใครสามารถจะติดต่อกับเจ้าคุณนอได้เลย ท่านมีแต่เข้ากุฏแล้วก็ไปทำวัดทำวัดเสร็จเข้ากุฏเข้ากุฏแล้วก็
ปิดหน้าต่าง
ไม่มีใครอะไรได้อีกต่อไป รุ่งเช้าก็ไปทำวัด ฉันเขาก็เอาอาหารท่านฉันมังสวิรัติ ญาติท่านเอามาให้ทุกที ก็อยู่ในกุฏิของท่านนั่นแหละฉันเสร็จท่านล้างอะไรไว้เขาก็มาเก็บเอาไปภาชนะแล้วก็เอามาให้ ท่านไม่ได้บิณฑบาตไม่ทำอะไรแล้วอื่นใดมีแต่ไปทำวัด ไม่ขาดด้วย อย่างนั้น นะ ท่านไม่รับติดต่อไม่พูดไม่คุยไม่อะไรแต่อะไรเรื่องโลกกับใครเลย ไม่คุยไม่พูด ทีนี้อาตมาเองอาตมาก็เลย ลองกับท่านสิตามที่อาตมามีอย่างที่โลกเขามีฤทธิเดชอย่างที่โลกก็มีที่คุณบอกว่าอาจารย์มั่น ฤาษีลิงดำอะไรต่างๆมันจะจริงเท่าอาตมาหรือเปล่ายังไม่รู้ แต่อาตมานะผ่านสัจจะพวกนี้เป็นตัวตนบุคคลเราเขาจริงอาตมานะ ไปกับคุณสวง
ครับ
คุณสวงน้องชายของนายแพทย์เสริม
ทิ้งพุ่มแก้ว
นายแพทย์เสริมเนี่ย นายแพทย์เสริมอักษรา อะไรนามสกุลอะไร อักษรานุเคราะห์
ครับ
สวงเป็นเพื่อนกัน สวงเขาเป็นศิษย์วัด
เทพศิรินทร์ เทพศิรินทร์
เทพศิรินทร์เนี่ย เขาก็เคยบวชที่นั่นเขาก็เลยพอรู้จัก
ท่านเจ้าคุณ
เจ้าคุณนอนิดหน่อยเขาก็รับอาสาพาไป ไปถึงก็ ทำไงจะได้พบ จะได้คุย กับท่านเจ้าคุณนอ นะมาได้จะได้พบแล้วจะมาก็มาดูแต่ตึกมาดูแต่กุฏิท่านสองชั้นท่านอยู่ชั้นบน อาตมาก็เดี๋ยว อาตมาก็ทำของอาตมา ท่านเจ้าคุณนอก็เปิดหน้าต่างพวกท่านอยู่ชั้นสอง มาคุณสวงตกใจ เฮ้ย ทำไม อาตมาก็ไม่ได้อธิบายยังไงแล้วเขาก็สะดุดจิตของเขาตอนนั้นเองเขาก็ยังไม่ได้ถามตอนนั้นหรอกว่าทำยังไงให้เจ้าคุณนอเปิดหน้าต่างเข้ามามาถามว่ามาทำไม มาพูดกับอาตมา อยากมากราบคารวะกราบคารวะที่บ้านก็ได้ ก็อยากจะมาคุยธรรมะกับท่าน พระไตรปิฎกก็อ่านเอาจากพระไตรปิฎกก็ได้ จะปิดประตูทางนั้นเลย เสร็จแล้วอาตมาก็บอกอาตมาได้ยินกิตติศัพท์ท่าน นะก็อยากจะมาคารวะอาตมาปฏิบัติธรรมอาตมาเป็นฆราวาสอยู่ พูดไปพอสมควรท่านฟังแล้วก็บอกรอเดี๋ยวท่านก็ลงมาจากข้างล่างลงมาชั้นหนึ่ง เปิดหน้าต่าง ท่านก็อยู่ข้างในอาตมาก็อยู่ข้างนอก คุยกันเป็นชั่วโมง คุยธรรมะกัน สุดท้ายก็ ลากลับ ขอให้บรรลุนิพพานไวๆนะ สวงเขาก็งงอะไรวะ พระมา
อวยพร
อวยพรให้ฆราวาสบรรลุนิพพาน
ฆราวาส นิพพาน
มันจะไง เพราะงั้น นี่เป็นหลักฐานต่างๆนานาคุณเดชาอัมพรเอ้ย
คนละคน
คุณไม่รู้อาตมาทำมาผ่านมาทางนั้น แต่ก็ คุณไม่เข้าใจหรอก คุณก็อย่าไปเข้าใจตามทิฏฐิของคุณนั่นแหละแบบผิดๆของคุณนั่นแหละแบบถูกๆที่อาตมาพูดไปเนี่ยอยากให้คุณเข้าใจสัก 10% 20% มั่งนะ เอาผ่าน
เกมเมอร์ เกมเมอร์ครับ
ดวง
เกมเมอร์
คุณอ้าวเมื่อกี้นี่พูดถึงไทยเจดีไทเกอร์แล้วนี่
มันมีอีกคนหนึ่งครับชื่อ
แล้วคนนี้ก็พูดไปถึงเหมือนกันมันเกี่ยวพันกัน
ครับ
ไปพูดถึงฤาษีฤงดำ แล้วก็สอนธรรมะอะไรต่ออะไรซึ่งสอนผิดๆนะ ไม่สอนตำหนิผู้อื่นท่านบอกอรหันต์คนที่ตำหนิผู้อื่นได้นั่นนะต้องมีปัญญาต้องมีสัจจะความจริงติผู้อื่นไม่ติผู้อื่นเพราะไม่รู้ ติไปแล้วประเดี๋ยวมันผิดแล้วเขาซัดคืนมาหน้าแตกเขาก็ไม่กล้าติ ผู้ที่ติผู้อื่นได้ต้องมีอาสโพ ต้องมีความกล้าหาญต้องมีความจริงที่มั่นใจ บางคนติคนอื่นแล้วโดนสอกกลับโดนอะไรกันไปเยอะ อาตมาเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยเงียบไม่เห็นกลับอะไรมา ตอนแรกก็เถียงเยงอาตมายืนยันกับพระไตรปิฎกเข้า ตอนนี้เงียบเสียง อ้าวผ่าน
เกมเมอร์
คุณ
เกมเมอร์
เกมเมอร์ PPSPP เอา ก็เขาก็ใช้ชื่อใช้อักษรย่อของไปตัวเขา ถามจริงๆเถอะ ท่านเคยแบกกฎซะด้วยนะกอไก่ดอเด็กไม่มีลอลิงเลย ท่านเคยแบกกฎเข้าป่าธุดงค์บ้างไหม ตอบตัวนี้ก่อน เคยทำมาหมดไอ้ที่คุณสงสัยกัน อาตมาหยุดมาแล้วคุณก็ไม่รู้ที อาตมาเข้าป่าเมืองกาญไปอยู่จนกระทั่ง มีคนไปด้วยแล้วก็ขอ คุณอย่าขึ้นตามไปนะอาตมาขึ้นไปยอดเขา แล้วก็ให้เขาไปสร้างกุฏิไว้ที่ยอดเขาแล้วไปนั่งไปนอนอยู่ที่บนยอดเขากลางคืนมาก็ไอสัตว์มันออกหากินตอนกลางคืนกัน ก็เสียงร้องเสียงได้กลิ่นมันก็ดูงานดูงานไปตามเรื่องเราก็นอนอยู่ในกุฏิ นี่เล่า ความหลังเล่าสิ่งที่ผ่านมาประพฤติมาแม้แต่นั่งสะกดจิตหรือนั่งฌานหลับตาอาตมาก็เล่ามาหมดแล้ว ไป อยู่วัดอโศการาม ทิ้งเรื่องข้างนอกแล้ว ก็ไปนอนนอนนั่งนั่งก็นั่งหลับตาฌานนี่ก็หลับตาฌานฌานหลับตาฌานลืมตาอาตมาก็ปฏิบัติไปตามประสาอยู่แล้ว แต่อันนี้อาตมาก็ทำนั่งหลับตาฌานอยู่ข้างนอกกุฏิให้ยุงมันตอมและยุงทะเลนี่มันมาเป็นก้อนๆมันไม่ได้มาทีละตัวนะ มันลุม และอาตมาทิ้งร่างข้างนอกทิ้งความรู้สึกข้างนอกนั่งฌาน ไม่รู้หรอกว่ายุงมันกัด พอออกมาแล้วเรามาไล่แล้วโอ้โหแดงเป็นจุดเต็มไปหมด ดีว่าอาตมาไม่เป็นโรค
มาลาเรีย
จากยุง ทำมาหมดคุณเอ้ยนี่ไม่ใช่เล่านิยายนะเล่าเรื่องจริง ที่ได้ทำมาจริงให้ฟัง นะและคุณจะฟังแล้วคุณจะเชื่อกี่เปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่ นะ แล้วก็สอนมนุษย์บอกว่าฤาษีลิงดำนี่ท่านสอนมนุษย์ท่านป่วยก็อัดเทปสอน และให้เห็นสภาวะได้ด้วยเห็นสภาวะขี้หมาอะไรนี่เลอะเทอะมิจฉาทิฏฐิเห็นเป็นตัวเป็นตน เป็นอะไรอะไรต่างๆนานามันไม่เป็น ปรมัตถธรรมอะไร และไม่สอนให้ตำหนิผู้อื่นท่านบอกอรหันต์บรรลุได้หลากหลายเช่นสุขวิปัสสโกเตวิโชเป็นต้นตัวอย่างใหญ่ นะ ไม่ให้ตำหนิผู้อื่นนะบอกพูดไปแล้วเมื่อกี้ นะ เพราะว่าท่านตำหนิเขาไม่ได้เขาจะย้อนสอกกลับเอ้าไม่มีอาสโพแต่อาตมาตำหนิ เราจะตำหนิแล้วตำหนิอีกนี่อาตมามีสิ่งเดียวกันกับพระพุทธเจ้า อานนท์เราจะตำหนิแล้วตำหนิอีก ท่านพุทธทาสใช้คำว่าเราจะขนาบแล้วขนาบอีก ไม่มีย่อหย่อนเหมือนช่างปั้นหม้อ ที่ปั้นในขณะที่ดินยังเปียกๆอานนท์ พระพุทธเจ้านี่นะช่างตำหนิจอมตำหนิ ผู้ไม่ตำหนินั้นคือไม่กล้าตำหนิ ตำหนิเขาไม่ได้ไม่มีปัญญาจะตำหนิ ไม่อาสโพไม่มีความกล้าที่จะตำหนิและ
ไม่สำเร็จ
เอาความด้อยของตัวเองอะ สำนวนสมัยใหม่เขาเรียกอะไรนะด้อยอะไรนะ
ด้อยค่า
ด้อยค่า
บูลลี่บูลลี่
อะ
บูลลี่
เอาความด้อยของตัวเองมาด้อยค่าคนอื่น เอาความโง่ของตัวเองมาทำโง่กับคนอื่นอ้าวเจอสิ เจออาตมาก็เสร็จสิเอาความโง่ของตัวเอง มาซัดกับความฉลาดของคนอื่น ขายโง่ขายขี้หน้ามาหาผู้ฉลาดก็เสร็จสิ ถูกย้อนเห็นไหม ขออภัยนะอาตมาไม่ได้ย้อนด้วยความโกรธความแค้นเคืองความ อยากจะ โต้กลับอยากจะอะไรไม่ใช่ แต่พูดถึงวิชาการพูดถึงความถูกผิด ความจริงความเข้าใจ ฟังธรรมะดีๆแล้วได้ปัญญา
เป็นธรรมชาติของท่านผู้มีอภิพุยใช่ไหมครับพ่อท่าน
ใช่
คุณเกมเมอร์อยู่ครับ
มรรคมีองค์แปดหนึ่งในนั้น เคย แบกกลดเข้าป่าธุดงค์บ้างไหมมรรคมีองค์แปดหนึ่งในนั้น คุณไปมั่วเอามรรคมีองค์แปดไปเป็นสมาธิ มั่วเอามรรคองค์แปดไปเป็นสมาธิ
เขาเอา
แค่นี้กันเข้าไม่เข้าใจหรอกในมหาจตารีสกสูตรพระพุทธเจ้าจะบอกว่าสัมมาสมาธิเป็นยังไง สัมมาสมาธิมี องค์เจ็ด
มีบริขาร
ปฏิบัติมีองค์เจ็ดเป็นเหตุเป็นบริขารเป็นองค์ประกอบ
บริขาร
ใช้อันนี้ปฏิบัติมรรคเจ็ดอกนี่จะเกิด สัมมาสมาธิ ฟังกันไม่ขึ้นฟังไม่เข้าใจ หรือไม่ผ่านสูตรนี้ก็ไม่รู้ไปเอาแต่สูตรนั่งหลับตา ที่จริงก็บอกเขาก็พูดเหมือนกันว่ามีที่ไหนหลับตาไม่เคยมีสักคำในนั้นอาตมาก็ถาม นะเขาก็บอกไม่มีแต่นั่งตั้งกายตรงและหลับตากันหรือเปล่าอ่ะ ไม่มีในพระไตรปิฎกอาตมาก็ว่าไม่มีพวกคุณก็ว่าไม่ได้บอกหลับตาแต่คุณหลับตากันหรือเปล่านั่งสมาธิอ่ะ หลับหรือเปล่า ทั้งนั้นที่ไม่มีในพระไตรปิฎกแต่คุณไปทำทำไม หลับตามันก็ผิดแล้วไม่มี คุณมาถามอาตมาว่าก็ไม่มีหลับ มาถามว่า บอกอาตมาถามว่ามีไหมในพระไตรปิฎกว่าให้นั่งหลับตาปฏิบัติ แต่ถ้าคุณมีไหวพริบคุณก็จะบอกว่า ไม่มีอ่ะ เมื่อไม่มีแล้ว คุณไปนั่งหลับตาปฏิบัติทำไมอ่ะ พอเข้าใจไหมนี่มันเป็นความซับซ้อนที่วนไปวนมา สรุปแล้ว สมาธิของพระเจ้านั้นให้จริงที่สุดก็คือปฏิบัติแล้วจะต้องมีจิตในจิตมีเจโตปริยาน16เจโตปริยาน16นั้นจะสมบูรณ์ด้วยอนุตตรังจิตตัง ที่ประกอบไปด้วยสมาหิโต และวิมุตติ เป็นคู่สุดท้ายวิมุตติกับอวิมุตติสมาหิโตกับอาสมาหิโตตรวจสอบว่ามันเป็นสมาธิตั้งมั่นที่หมดอาสวะแล้วยังหมดอาสวะแล้วเป็นวิมุตติ วิมุตติมีเศษส่วน ยังเหลือหรือไม่ ตรวจวิมุตติอีก อาตมาพูดไปนี่ก็คงจะเข้าใจยากสำหรับผู้ที่มีภูมิยังไม่ถึงยังมีภูมิยังไม่เข้าใจ
ครับ
สภาวะธรรมอย่างนั้น
คนนี้เขาว่า แบกกลดเข้าธุดงค์นั่นแหละเป็นสัมมาสมาธิข้อหนึ่งใน
คำว่าธุดงค์นี่ขออธิบายอีกอธิบายมาแล้วหลายทีแล้ว ทูตะหรือทุตะเนี่ย และองคะคือหน่วยแห่งการปฏิบัติในข้อปฏิบัติเคร่งเคร่ง ทูตะทุตะเป็นข้อปฏิบัติหรือศีลเคร่ง เช่นมหากัสสปะมีธุดงควัตร13มันเคร่งท่านเป็นคนติดแบบเคร่งแบบนั้น แล้วท่านก็มีข้อปฏิบัติของท่านแบบนั้น แล้วก็เข้าใจว่าธุดงค์เนี่ย คือการเดิน จะบ้าหรือมันไม่ได้แปลว่าการเดินธุดงค์ นอกจากธุดงค์แล้วก็เข้าใจธุดงค์คือการออกป่า
ทะลุดง
เดินเข้าป่าเดินธุดงค์ เข้าป่า คือมันเพี้ยนไปไกลมากเลย จะไปเข้าป่าทำไมล่ะข้อปฏิบัติของพระเจ้าก็ดื่มตาทำอยู่ที่ในเมืองนี่อะไรนี้แหละองค์ของข้อปฏิบัติคือ จรณ15วิชา8ก็ปฏิบัติสิ ตามคำสอนของพระเจ้าเนี่ยตามอนุสาสนีเนี่ย ได้ไปเข้าใจผิดเพี้ยนเอง ความ หมายของคำสอนผิดเพี้ยนคุณก็ไปยึดเอาผิดตามกันมา อาตมาจับไม่ได้ว่ามิจฉาทิฏฐิมาไกลลิบ ตั้งแต่เมื่อใดมาถึง 2,500 ปี กว่าศาสนาพุทธผ่านมา ไม่รู้ไม่เพี้ยนเมื่อไร จนความผิดมายึดกันถูกๆเกือบทั่วโลก อาตมายกเว้นให้ว่ามันเกือบเท่านั้นจะหาสักคนหนึ่งที่ยังถูกไหม อาตมาก็ยังไม่พบ อาตมาไม่ได้ไปไหนอาตมาอยู่แต่ในเมืองไทย เมืองพม่าที่เป็นพุทธก็ไม่รู้ว่าไม่ได้ไปมันก็ไม่รู้ว่ามีเปล่า เมืองญี่ปุ่นเมืองจีนอะไรก็มี โดยเฉพาะลังกาลังเกออะไรก็มีพุทธ อาตมาก็ไม่ได้ไปประเทศไหนอื่นไร ก็เลยไม่รู้ แต่อาตมาก็มั่นใจของอาตมาแล้วก็ทำงานนี้มาตลอด52ปี ก็จะตายอยู่ในการสอนธรรมะนี่แหละการเผยแพร่ ต่อยอดของธรรมะพระพุทธเจ้านี่แหละ นะ ถามจริงๆคือท่านเคยแบกกลดเข้าป่าธุดงค์บ้างไหมมักมีองค์8หนึ่งในนั้นก็มีโรงเว็บก็มีสมาธิรวมอยู่ด้วยเป็นแนวทางที่พระท่านยึดถือปฏิบัติกันมาตามแนวทางมรรคผล เพื่อการหลุดพ้น แล้วมันผิดตรงไหนล่ะ การ ตอบแบบแบกตำราก็ได้ความรู้อยู่แต่ในตำรานั่นแหละ พวกคุณนั่นแหละได้ แต่ตำราหรือในตำราก็ไม่ได้แต่ไป ได้สภาวะ ผิด
ของอาจารย์
มรรคผิดมิจฉามรรคมิจฉาผล นี่ชัดๆเป็นอย่างนี้ แล้วก็ไปหลงมิจฉามรรคมิจฉาผลเป็นผล เช่นมหาบัวว่าบรรลุแล้วชาตินี้ไม่เป็นชาติสุดท้ายไม่เกิดอีกแล้ว ออกพูดออกมาได้อย่างนั้นแต่ไม่กล้าพูดว่าตัวเองเป็นอรหันต์ ใช้คำว่าอรหันต์ไม่กล้าพูดนะมหาบัว เพราะรู้จักพยัญชนะคำว่าอรหันต์อยู่ แต่บอกว่า ไม่เกิดอีกแล้ว
ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย
นี่คือประเด็นที่อาตมาจะว่าจับผิดก็ได้จับผิดมหาบัว ใช้โวหารภาษาพอฉลาดอยู่มั่ง รู้จักพยัญชนะ แล้วก็พยายามใช้ภาษาพยัญชนะ แม้แต่ความ ขอบคุณก็ไม่ใช้ ใช้คำว่าพอใจพอใจ ไม่กล้าใช้คำว่าขอบคุณ กลัวจะเป็นกิเลส พอใจพอใจ เขามาถวายอะไรว่าแทนที่จะบอกขอบคุณ
เพราะมี
เขามาช่วยอะไรแทนว่าจะขอบคุณพอใจพอใจ
เพราะมีกิเลสเลยไม่กล้าพูด เพราะมีกิเลสเลยไม่กล้าพูด
ใช่คนมีกิเลสไม่กล้าพูด อาตมาปฏินิสขะหมดแล้ว พูดอย่างใช้บัญญัติกับโลกเขาอนุโลมปฏิโลมกับเขาก็พูดไปพูดไปได้มาซ้ำมาสองสอบพูดกันเด็กก็พูดสำนวนอย่างนั้น พูดความรู้พอสมควรขนาดนั้น พูดกับคนที่ไม่ประสีภาษากับธรรมะแม้เป็นคนโตก็พูดอย่างนั้นพูดกับคนที่มีภูมิมีประสีภาษาทางธรรมบ้างแล้วก็พูดไปตามลำดับ นะ